สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่รับชมเจนอยู่ตอนนี้นะวันนี้เจนจะพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวที่เซ็นทันเปิดใหม่นะคะแถวราชพฤกษ์นะคะเขาเปิดวันที่2 9เมื่อวานนี้เป็นวันแรกเลยเจนก็มาเลยค่ะเราก็อยากรู้เนาะว่าแบบเปิดใหม่จะมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจบ้างนี่จะเป็นมูจินะคะเจนมาทางนี้ค่ะคือว่าทางนี้จะเชื่อมกับลานจอดรถสามารถเดินทะลุมาได้เลยถ้าเพื่อนๆมาก็ลองเดินทะลุทางนี้ได้นะคะ ตกแต่งคริสต์มาสแล้วใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วค่ะสวยนะคนเยอะมากค่ะนี่จะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์นะีมนะยิ่งเย็นยิ่งคนเยอะค่ะนี่เคาน์เตอร์แบรนด์นีพวกนาฬิกาเครื่องเพชรนี่กว้างนะคะกว้างมากก็จะมีขายหลายอย่างเลยภาพด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นครัวเรือนค่ะเครื่องครัวต่างๆค่ะมีช็อปเสื้อผ้า นะคะมีช็อปเสื้อผ้าช็อปแบบตกแต่งคริสต์มาสเสื้อผ้าแบรนด์เนมแบบเยอะเพื่อนๆต้องลองมาดูนะก็คือแบบเปิดวันแรกก็จะมีอะไรแบบตื่นตาตื่นใจนิดนึงนี่มีชุดกีฬาด้วยค่ะของเคาเตอร์แบรนด์ต่างๆเนาะชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะคะเกี่ยวกับพวก power by it คอมพิวเตอร์มือถือโทรศัพท์อะไรแบบนี้ค่ะ b ีคาม e ล่าก,ก็มีนะ J m a r ก JIB มีมีค่ะนี่จะเป็นชั้นพาค่ะเจงก็ขึ้นมาชั้น3แล้วชั้น3จะเป็นพวกโซนเครื่องเล่นนะคะนี่โซนเครื่องเล่นของ,ของเขาแ,แบบเยอะนะคะของเด็กเล่นทั้งหลายก็คือก็จะมีเด็กมาเล่นพาครอบครัวพา,พาลูกหลานมาเที่ยวมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชั้นบนก็าจะเป็นโซนของเล่นลงหนังลงหนังก็จะเป็นของเมเจอร์ค่ะมาริโออมาริโอน่ารักนะนี่วันแรกเลยเมื่อวันมาดิโอมาด้วยวันที่29่สิบเก้จะเป็นลงหนังนะคะลงหนังโหดูทางเข้าเขาดูหรูหราดีนะบริเวณนี่ค่ะเจ๊ก็ถ่ายมาเลยบริเวณเป็นยังไงบ้าง วันแรกก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามีคนเข้าไปชมอยู่นะเพื่อนๆมีคนซื้อตั๋วเข้าไปนั่งแบบรับชมหนังอยู่นะนี่เพราะว่าจรจงก็เห็นแบบเออเหมือนเขากําลังจะเดินเข้าไปชมหนังอะไรเงี้ยค่ะนี่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมนี่ต้องโหลดแอปให้ได้นะแล้วก็รับสิทธิ์ไอติมฟรีค่ะจะเป็นรสชาเขียวนะนี้อันนี้จะเป็นทูโทนค่ะทูโทนนะก็จะแบบ ันนี้จะเป็นนมค่ะนมฮอกไกโดก็คือจะเป็นความเย็นเย็นของไอติมแล้วก็นมนิดๆความละมุนอะไรแบบนี้ค่ะเดินไปทานไปก็คือแบบชิลดีนะคะก็คือแบบเราทานไอติมไปแล้วก็ดูร้านว่าแบบเออมีร้านไหนหน่าทานบ้างร้านอาหารเยอะค่ะนี่จะเป็นบริเวณที่นั่งได้นะคะตัวน,นี้จะเป็นร้านแบบนี้ร้านด้านบนก็ไปเดินได้นะคะมีร้านอาหารแรมจเจริญซีฟูด้ดน้องขนมปังน่ารักดีนะเนี่ย ดีมากค่ะน้องน่ารักมากแบเฮาแบเฮาเมื่อวานก็ต่อคิวกันเยอะอยู่นะร้านอาหารต่างๆค่ะก็จะมีร้านอาหารแบบอันนี้จะเป็นเนื้อวัวนี่จะเป็นโรงสีโรงสีโภชนานะคะร้านอาหารมีหลากหลายไนทูมิสตู Me ก็มีนะก็คือมีแบบให้เราเลือกเลยว่าเราต้องการอะไร นี่เป็นเมนูใหม่ของแบร์เฮาส์นะคะอารมณ์แบบเอา,เอาง่นไซมัดไม่แน่ใจว่าเป็นไสมัดหรือเปล่านะคะก็คือมาปั่นกับน้ําแข็งแล้วก็มีความแบบเป็นชีสนุ่มๆก็ไม่ได้ชีสเล่นขนาดน,นั้นนะคะอย่าลืมนะเพื่อนๆโหลดแอปแล้วก็รับสิทธิ์ไอติมฟรีค่ะเราเดินเล่นเรามาก็เรามาทนทีเราก็เดินเล่นเลยค่ะได้ทานไอติมแล้วก็เดินไปชมปัด เพื่อนๆค่ะน,น,น,นไหนๆเราก็มาแล้วเนาะเราก็เดินให้ทั่วเลยว่ามีอะไรบ้างสําหรับคลิปนี้เจนขอจบเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าวเพื่อนๆจะ e n j อ y ไปกับคลิปนี้ของเจนด้วยนะขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ